โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ไข่ไก่ต้มสุกตราซีพี
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ เราคุยกันเรื่องของอาหารคาวกันมาหลายต่อหลายสัปดาห์แล้ว สัปดาห์นี้เอาใจคนอยากทานของหวานกันบ้างดีกว่านะ แต่ว่าเป็นของหวานที่พยายามที่จะ สุขภาพสักนิดเพิ่มสุขภาพสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ทุกคนที่แบบเรายังติดความหวานมีความสุขกับการทานขนมหวานเนี่ยรู้สึกไม่ผิดมากเกินไปนักนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ เรามาอยู่กับน้องหลุยพุทธิพรหลุยซอนเดอร์ค่ะ สวัสดีครับน้องหลุย
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยท่านอาจารย์ทั้งหลายบอกว่าเป็นดาวที่เราหมายมั่นปั้นมือมากตอนนี้น้องหลุยเรียนอยู่ปีไหนแล้ว
โอ้โหไม่ ตอนนี้ปีสองครับผมเรียนสาขาการจัดการครัว
จบออกไปสามารถบริหารจัดการได้ทุกอย่าง
ใช่ครับผม
ทั้งในครัวแล้วก็ปรุงอาหารเป็นเชฟได้ด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เน้นไปอาหารประเภทไหนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สายที่ผมเรียนไปตอนนี้จะเป็นครัว อาหารฝรั่งยุโรปครับผม
อาหารยุโรป
ใช่ครับผม
อ้าวแต่วันนี้อยากทานขนมนะ
ใช่ครับผม
ได้ไหมอะ
อยากได้เลยครับผมวันนี้ผมเตรียมมาให้แล้ว
แล้วครับ จะเป็นเมนูอะไรครับน้องหลุย
วันนี้จะเป็นเมนู Avocado Cheese Cake ครับผม
โอ้โหชีสเค้ก
จริงๆอ่ะตัว inspire ผม inspire มาจากนิวยอร์กชีสเค้กแต่ว่าอยากจะเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับเมนูนี้เข้าไปอีกนิดนึงเลยเติมไขมันจากธรรมชาติ
อืม อ๋อครับ
ก็จะเป็นตัวอะโวคาโดครับมีไขมันที่ดีแล้วก็
superfruit
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวฐานของชีสเค้กเนี่ยจากเดิมมันจะเป็นบิสกิตหรือแครกเกอร์
อือหือ
อันนี้ผมก็เพิ่มเป็นตัวอัลมอนด์ครับเป็นไขมันธรรมชาติเช่นเดียวกันครับผม
อ๋อยอดเยี่ยมเลยเพราะว่าอัลมอนด์นี่ก็ถือว่าเป็นธัญพืชอย่างอื่นล่ะคะอย่างอื่นเครื่องปรุงอย่างอื่นเป็นอะไรบ้าง
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจริงๆเมนูนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเมนูคีโตเลยก็ได้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยต้องหาตัววิปปิ้งครีมเนี่ยกับตัวครีมชีสเนี่ยเป็นสูตรที่ทำมาจากตัวพืชตัวเนยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวน้ำมันมะพร้าวก็ได้ครับผมแค่เปลี่ยนตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นคีโตเลยครับเมนูนี
อืม นะ อ๋อ ก็ใครเป็นคีโต้ค่ะบลูเบอรี่นะคะอันนี้อะไรอีกนะคะ
ครับผม อันนี้จะเป็นตัวกลิ่นวานิลาครับ
กลิ่นวานิลา
essence อันนี้เป็นมะนาวเจลาตินอยู่ทางนี้
มะนาว หน้าตาเหมือนมะนาวหน้าตาเหมือนมะนาว
ใช่
และอันนี้คือ
อันนี้ผมเดิมเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลผมเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำผึ้งแทนครับผม
รู้สึกมีประโยชน์ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ
ใช่ครับ ก็พยายามเท่าที่จะทำได้
<laughs> ให้ความหวานเหมือนกันแต่มีวิตามินเกลือแร่ค่อนข้างสูงแต่อันนี้คือเนยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าตามสูตร
ครับ ใช่ครับผมเป็นตัวเนยละลายครับ
เนยละลายอันนี้ก็คือเป็น
จะเป็นครีมชีสครับผม
ครีมชีสเพราะเราจะทานชีสเค้กก็ต้องมี
ใช่ต้องมีครีมชีส
ครีมชีสนะคะ วิธีการทำยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับไม่ต้องผ่านความร้อนเลยด้วยซ้ำครับแค่ใช่ครับเอามาผสมปั่นๆให้ขึ้นฟูนิดหน่อยแล้วเราก็ใส่ตรงพิมพ์แล้วก็ลงแช่ฟรีซประมาณ1
อ๋อเหรอ
ชั่วโมงได้ทานเลยครับผม
อ๋อเหรอคะโอ้ฟังดูง่ายอ้าวให้น้องหลุยสาธิตหน่อยค่ะเชิญเลย
ใช่ครับ อันนี้ เริ่มกันเลยนะครับผม
ลุยเลยลุยเลย
โอเคครับอย่างแรกเนี่ยเราจะเอาตัวอัลมอนด์เนี่ยมาผสมกับตัวเนยที่ผมละลายไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวเนื้อเค้กส่วนที่1กันนะครับผมจะเป็นตัวครีมชีสใส่ลงไปเลยครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราก็จะมาปั่นกันนะครับ ปั่นให้ตัวครีมชีสเนี่ยเหลวแล้วก็ขึ้นฟูเล็กน้อยครับผม เดี๋ยวเราจะมาปั่นรวมกับตัว วิปปิ้งครีม นี้เราก็ใส่ครีมเข้าไปครับผม
ครีมลง
ใส่ส่วนผสมทุกอย่างรวมกันเลย น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอันนี้ตวงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ มะนาว
อันนี้ก็ตวงไว้แล้วนะคะ
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ปั่นตัวเนื้ออะโวคาโดจนแหลกละเอียดแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวครีมชีสส่วนที่1กับส่วนที่2เนี่ยมารวมกันได้เลยครับผม โอเคเราก็จะเอาตัวเจลาตินเนี่ยเทรวมกับ ตัวเนื้อเค้กไปเลย หลังจากนี้เรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาเข้าตู้เย็นช่องฟรีซประมาณ1ชั่วโมงครับผม
โอเค
ครับผม
เรียบร้อยแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เสิร์ฟยังไงคะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดแบ่งออกมาเสิร์ฟแล้วก็มีการตกแต่งหน้านิดนึง
น้องหลุย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ Avocado Cheese Cake ฝีมือน้องหลุยนั่นเองนะเนี่ยว่าโอ้โหเขาเรียกว่ามีความสามารถมากขนาดเรียนชั้นปีที่2เท่านั้นเองนะคะ อยู่ในสาขาอะไรนะย้ำอีกสักทีสิ
การจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารครับผม
นี่แหละลูกศิษย์ของวิทยาลัยดุสิตธานีน้องหลุยพุทธิพรหลุยสอนเดอร์นั่นเองขอบคุณน้องหลุยมากนะคะ
ขอบคุณ
และนี่คือช่วงอาหารดีมีสุขภาพในรายการชีวิตชีวานั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วขอบคุณน้องหลุยกันอีกครั้งหนึ่งและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้า ประโยชน์ของอาหารและเครื่องดื่มหมักดอง พร้อมเมนู แกงนอกหม้อห้ามพลาดนะคะ